แต้มบุญไม่น่ามีเลยฝนตก <laughs> พระอาทิตย์มาแล้ว สวยมาก อะไรครับเนี่ย <laughs> สิ่งที่เราเจอร่วงอยู่บนนี้ ไม่ได้ วันที่ 1 สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะ วันนี้ <laughs> เช้ามาก เช้าแบบ ไม่ค่อยอยากจะลุกขึ้นมาเลยนะฮะ ตอนนี้เวลา 5:30 นะ วันนี้เนี่ยมีนัดกับเพื่อนว่าจะไปถ่ายรูปรางรถไฟสายสีแดงนะครับ ตามตารางเนี่ยสิริบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นตอน 5:49 นาทีประมาณ 5:50 อะไรประมาณนี้แหละ นี่ก็คือตารางที่สิริบอกกับเราครับว่าวันนี้พระอาทิตย์จะขึ้นตอน 5:49 นาที ไม่นานเพื่อนที่นัดไว้ก็
มาแล้ ว
มาละ
นั่นคือคุณตัวนั่นเองครับ <laughs> ยกมือไหว้ไปเลยว่ะ <laughs> ไป ฝนตกด้วย
เชื่อแล้วฝนฟ้าแบบ
อันนี้คือ แต้มบุญไม่น่ามีเลยฝนตก
โอ้ยแล้วมันจะได้ไหมเนี่ยรูปพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเนี่ยฝนตกขนาดเนี้ย <laughs>
ก็ไม่แย่นะครับ
ไม่แย่คือฟ้าเหรอครับ
ไม่แย่คือฟ้า
อ๋อที่ไม่แย่คือสภาพผมนี่แหละตื่นเช้าขนาดนี้
แต่เอาวะไหนๆก็ตั้งใจจะมาถ่ายรูปละ ตื่นก็ตื่นมาแล้ว ลองสักตั้งแล้วกันไหนว่าแกสภาพไม่โอเคไง คึกคักกว่าเราอีกโอ้ยอยากกลับไปนอนแล้ว
นี่นะครับ ถึงสถานที่แล้วตรงนี้แหละที่เราจะถ่ายรูปกัน
แล้วดูดิอุปกรณ์เพียบ
เฮ้ย
พร้อมกว่าเราอีก
คุณมีอุปกรณ์เหรอโอ้โห
ใส่อุปกรณ์อยู่แล้ว
โคตรเยอะโคตรเยอะ ก็ใช้เลนส์อะไรอ่ะ
เป็น70-180แคมรอนครับ
ของเราใช้เป็น นี่55นะครับก็ ภาพระยะที่ได้มันก็จะต่างกันเรามาถ่ายรูปที่เนี่ยครับมันจะมี2ฝั่งนะครับก็คือฝั่งแรกตรงนี้ ฝั่งที่ทุกคนถ่ายกันนะครับก็จะเห็นเป็นตึกเป็น background ถ้าเราใช้ tele เจาะเข้าไปเนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งว้า ก็จะเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสถานีบางบำรุนะครับ
นี่ติดลูกกรงเนาะ
ระหว่างที่เรารอลุ้นกับแสงเช้าสวยๆเนี่ยเราก็เดินเล่นไปมา เฮ้ยเรามาเจออะไรบางอย่าง มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
อะไรครับเนี่ย <laughs> สิ่งที่เราเจอร่วงอยู่บนนี้ ไม่ได้ เป็นไงบ้างครับตัวชอบไหม
ผมว่ามุมนี้ดีนะมุมที่พี่หามาใช่แต่เสียดายฟ้าตรงนั้นมากเลยเมฆมันบังนั่นน่ะ
เออ
เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสมาซ่อมกันใหม่ครับ
ต้องบอกว่าเฟลเนาะ
โอ้ยเฟล แต้มบุญคงไม่พอจริงๆแหละ เห็นพระเดินมาก็ได้แต่ภาวนาว่า พรุ่งนี้ ขอให้แต้มบุญพอเนาะ
กลับแล้วครับวันนี้เฟล
วันที่2เขาว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เอาวะ ลองสักตั้งนะ แต่ นี่เป็นการตื่นเช้าวันที่2ละ แล้วดูเพื่อนเราสิ พลังไม่เคยตกเลย
เช็คตารางแล้ว รถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มทดสอบวิ่งกันช่วงประมาณ 9 โมงนะครับ ถึง 17 นาฬิกาก็ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงไม่น่าจะได้ช็อตของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เขาจะวิ่งทุกๆประมาณ 15 นาทีนะฮะ ร่วมทริปมาอีกหนึ่งคน อ๋อโบมากับพระเหรอ นำทางไปแล้ว
โดยมาตั้งหลายทีแล้วไม่มา ตอนนี้มา
<laughs>
เจ้าโบ้ที่มากับพระสงสัยจะพาแต้มบุญมาให้เราด้วยแหละ ดูสิ สิ่งที่เราได้จากวันเนี้ย คุ้มค่ามากเลยกับการตื่นเช้ามาตั้ง2วัน
พระอาทิตย์มาแล้ว สวยมาก ฟ้าสวยแล้วนะ
มันเป็นพระอาทิตย์ตอนเช้าที่โคตรสวยเลย คุ้มค่ามากๆกับการตื่นเช้ามาตั้ง2วัน ถ้าวันนี้ขี้เกียจแล้วก็ไม่ตื่นมา คงเสียดายแย่เลย เอาเป็นว่าทริปเนี้ยก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทางด้วย ที่ยอมตื่นเช้ามาด้วยกันตั้ง2วัน ขอบคุณมากครับ